ครับ สวัสดีครับ วันนี้ EP 4 นะครับ ยังอยู่ในรายวิชาของงานเขียนแบบเทคนิคเบื้องต้นนะครับ ส่วนวันนี้ขออนุญาตอย่างแรกก่อน ขออนุญาตไม่สวมแมสนะครับ เพราะว่าอยู่ในพื้นที่ที่เป็นส่วนตัว เป็นห้องเรียนเขียนแบบนะครับ ซึ่งมีผมอยู่คนเดียวนะครับ เพื่อให้มีเสียงมีภาพที่ชัดเจนก็ขออนุญาตไม่สวมแมสแล้วกัน นะครับ ส่วนวันนี้ EP 4 นะครับ ก็ต่อเนื่องมาจากงานครั้งที่แล้ว งานที่แล้วนี่พูดถึงเรื่องภาพ isometric นะครับ ซึ่งภาพ isometric เนี่ยจะแสดงสัดส่วน ของงานที่มีความซับซ้อน ได้เห็นภาพ ได้เห็นชิ้นงาน ได้เห็นในหลายมุม ใน ลักษณะของงานเป็นสามมิติหมดเลย แต่นะครับแต่มันก็ยังมี จุดที่ด้อยอยู่คือไม่สามารถแสดงรายละเอียดงานได้ทั้งหมด นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ใน EP 4 นะครับ ก็จะพูดถึงเรื่องภาพฉายนะครับ ภาพฉายนี้ ก็ในรายละเอียดของงานชิ้นนี้ตัวอย่างแล้วกัน อย่างงานชิ้นนี้นะครับ ถ้าเป็นภาพสามมิติ ถ้าเป็นภาพสามมิตินะครับ มันก็จะมองเห็นรายละเอียดได้เกือบหมดเลย แต่อย่างช่องนี้นะครับ งานสามมิติเราทราบแล้วแหละว่ามันมีรูมันมีช่องมันเป็นกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ แต่มันไม่สามารถแสดงรายละเอียดได้หมด นะเพราะฉะนั้นเขาถึงออกแบบหน่วยการเรียนรู้หน่วยนี้มา ชื่อภาพฉายงานภาพฉายนะก็จะให้เห็นว่าตื้นลึกหนาบางอะไรยังไงนะเพื่อง่ายต่ออะไรครับ ง่ายต่อการสร้างชิ้นงานขึ้นมาหนึ่งชิ้น ง่ายต่อผู้ปฏิบัติงานนะครับ ก็จะทราบว่าตื้นลึกหนาบางมีเชฟมีสัดส่วนอะไร ว่ามานะครับคราวนี้ในภาพฉายแล้วนะครับตามมาตรฐานของสมอ.นะครับเขาก็จะกำหนดไว้ให้ มีอยู่2ด้านนะครับ ภาพฉายมีอยู่2ด้าน คือภาพฉายด้านที่1และภาพฉายด้านที่2นะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะพูดของ ในส่วนของภาพฉายด้านที่1นะครับ คราวนี้มาดูการวางภาพ ตรงนี้เป็น iso นะครับ ผมเขียนเป็น isometric มาแล้ว ลักษณะตามนี้เลย ลักษณะตามนี้เลย คราวนี้การวางภาพเขาบอกไว้อยู่แล้วว่า มันมีมุมภาพ iso มีมุมที่1มุมอะไรก็ตามแต่นะครับ ซ้ายขวาบนล่างมีหมดเลย แต่การวางภาพที่จะมาเขียนเนี่ยต้องดูซะก่อนว่า วางภาพแบบนี้แล้วเนี่ยเลือกมุมที่มันเห็นรายละเอียดเยอะที่สุด นะครับวางแบบนี้ได้ไหม วางได้ วางแบบนี้ได้ไหมวางได้ วางแบบนี้ได้ไหมวางได้ไม่ผิดนะครับแต่เห็นรายละเอียดน้อยเกินไปเพราะฉะนั้นเขาก็เลือกบิดเลือกบิดเลือกหมุนชิ้นงานเลือกทำมุมชิ้นงานให้มีรายละเอียดให้แสดงรายละเอียดมากที่สุดนะเพราะฉะนั้น ผมก็เลือกวางมุมนี้เลย นะครับเพื่อจะเขียนภาพฉายตามแกะงานออกมาให้เป็นภาพฉาย นะฮะ ส่วนมุมมองนะครับมุมมองก็จะมีอะไรครับหลักๆเลย ออกไปเนี่ย front view นะครับ front view ก็คือมองเข้าไปแบบนี้เลย ยืนตรงนี้แล้วก็มองเข้าไปเห็นอะไรบ้าง เขียนออกมานะครับ side view Side view ยืนตรงนี้นะยืนตรงนี้มองเข้าไปเลย เห็นอะไร เขียนออกมานะครับส่วนข้างบน เป็น top view เป็น top view เห็นอะไรบ้าง เขียนออกมานะครับเพราะฉะนั้นการวางภาพนะการวางภาพการ มุมมองของภาพ front view side view top view นะครับเขียนออกมาเลย front view เห็นอะไรบ้างนะครับตัวนี้เป็น front view ตัวนี้เป็น side view ตัวนี้เป็น top view นะคราวนี้การเขียนมันก็มีหลักการของมันนะครับเป็นภาพฉายของมัน ก็เริ่มวางภาพตัวนี้ก่อน นะครับคราวนี้เรามาดูขั้นตอนการเขียนภาพฉาย นะครับ ครับผมขั้นตอนนะฮะ จากภาพนะครูสร้างชิ้นงานขึ้นมาแล้วนะครับจากภาพตัวนี้สร้างเป็นฉากรับภาพไว้ให้ ซึ่งเราก็ต้องสร้างเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็คือศูนย์กลางของภาพ ของจุดฉายนะครับ เรามาดูนิดนึง การวางภาพนะครับ มุมนี้เลยให้เป็นภาพ front view front view คือมุมนี้ฮะมองเข้าไปตามลูกศรเลยมองเข้าไปเจออะไรบ้าง 1 ชิ้นงานที่เป็นสี่เหลี่ยมลักษณะโดนคว้านรู 2 กล่องสี่เหลี่ยมผืนผ้า นะ วัดเลยครับ หน่วยมิลลิเมตร กว้าง 50 สูง 30 นะ เราก็เขียนเลยนะครับกว้าง 50 สูง ตะกี้วัดไว้ก็คือสูง 30 นะครับ แต่ทุกอย่างต้องเริ่มจาก ฉากวางภาพนะครับ เส้นฐาน มีรูกว้าง 10 มิล อ้าวเสร็จแล้ว ตามภาพเลยตรงนี้ให้ชื่อว่า front view นะครับ front แปลว่าด้านหน้า มองเข้าไปเลย 1 ชิ้นงานลักษณะตัว U คว่ำตัว U คว่ำ คว้านตรงกลางถ้าเป็น isometric นะฮะ ถ้าเป็น isometric เราจะเห็นว่า เรารู้ว่ามัน มี งานมีอะไรมาเกิดขึ้นเนี่ยแน่นอน โดนคว้านแน่นอนแต่ทะลุหรือเปล่ารูทะลุหรือเปล่ารูลักษณะไงยังไม่ทราบแต่พอเป็นภาพฉายตัวนี้มองออกแล้วชัดเจนว่า รูสี่เหลี่ยมทะลุ นะ สองสี่เหลี่ยมผืนผ้าด้านบนนะสี่เหลี่ยมผืนผ้าด้านบนมาแล้วครบนะฮะเป็นอันนี้เป็นภาพตัวนี้ฉายเสร็จเรียบร้อย นะ ส่วนภาพที่สอง เป็น side view นะ side view คืออะไรครับมองจากตรงปลายดินสอครู นะครับมองตรงนี้เข้าไปเลย จึ๊ก จึ๊กเข้าไปเห็นเป็นอะไรฮะลักษณะโพเดียม เหมือนอะไรอะที่รับรางวัลเนี่ยขึ้นรับรางวัลเหรียญทองเหรียญเงินเหรียญทองอะไรว่าไป เพราะฉะนั้นก็ลงมือฉายภาพนะครับ ถ้าเป็นเดิมๆเราต้องหาสเกลมาวัดไม้ทัดมาวัดเท่าไหร่30กว้างเท่าไหร่40อันนี้ไม่ต้องถ้าเป็นภาพฉาย <coughs> ถ้าเป็นภาพฉายนะครับ ความสูงเท่าไหร่ครับ ไล่จากตัวนี้เลยชืบฉายไปเลย แต่ละขั้นสูงเท่าไหร่ชืบฉายไปเลยเห็นไหมครับ1 2 3ครบเลย แต่เน้นย้ำนิดนึงว่าเส้นฉายภาพนะครับเส้นฉายภาพไปหาจากชิ้นงานหนึ่งไปอีกชิ้นงานหนึ่งเส้นฉายควรจะเป็น สัก 0.1 แล้วกัน บางหน่อยนะครับถ้ามันหนากว่านี้มันจะกลายเป็นชิ้นงานไป นะฉายพอให้รู้อะไรครับฉายพอให้รู้ความสูงของงาน นะ คราวนี้งานกว้างเท่าไหร่ครับ งานกว้าง40โอเค ความสูงมีอยู่แล้วงานกว้าง41นะครับ จัดไม้ทีดีๆนิดนึง2นะครับ3งานกึ่งกลาง ความกว้างเท่าไหร่ครับ15นี่ ความกว้าง15 มิล นะครับเสร็จแล้วลงเส้นเต็มหนักที่หัวได้เลยเพราะเป็นขอบชิ้นงาน นะ อ้าวเสร็จ ให้ชื่อว่า Side View นะครับภาพด้านข้าง มองเข้าไปด้านข้างแปลอักษรโทษทีแปลภาพออกมาได้ตามนี้เลย ถามว่าสมบูรณ์หรือยังยังนะครับ ในงานของภาพฉายเนี่ยโอเค ตัวนี้ เป็นรูสี่เหลี่ยมทะลุนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องฉายมาด้วยเส้นปะ ผมให้นิยามแบบนี้ ชิ้นงานที่มองไม่เห็น การกระทำที่มองไม่เห็นในงานเขียนแบบ ในงานภาพฉายต้องแสดงด้วยเส้นประ นั่นแสดงว่ารูถูกเจาะทะลุนะครับ รูสี่เหลี่ยมตัวนี้ถามว่าลึกขนาดไหน รู้แต่ความสูง10มิล นะครับสูง10มิลแต่ความลึกไม่รู้พอมาดูภาพฉาย เห็นความยาวแล้วครับวิ่งทะลุเลยแสดงด้วยเส้นประ น่าโอเคนะ อ้าวมาภาพสุดท้าย top view เห็นอะไรบ้างครับ1 2 3นะครับ1 2 3ภาพ เป็นแท่งสี่เหลี่ยม3ภาพไม่ใช่อันนี้ไม่ยากแล้วแต่ ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ครับ เซต45ตัวนี้คือเซต45นะครับ เท่ากัน2ด้าน วางตรงจุดตัดนี้เลย นะครับ วางตรงจุดตัดนี้เลย ชืบลากมาใช้เส้นเต็มหนักแล้วกันจะได้มองเห็น ใช้เซต45องศา มีคนถามมาว่า ชิ้นงานห่างกันเท่าไหร่ครับจากศูนย์กลางเครื่องหมายบวกตัวนี้นะ เครื่องหมายบวกตัวนี้นะ ห่าง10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 นะครับรวมแล้วห่าง20มิลห่าง20มิลห่าง20มิล นะครับ ถามว่า3ห่าง30ได้ไหม30 30 30ห่างได้ครับ1กระดาษเหมาะสมเอื้ออำนวยชิ้นงานไม่เล็กไม่ใหญ่มากห่าง30ก็ได้แต่ต้องเท่ากันทุกด้าน นะ35ได้ไหมได้แต่ต้องเท่ากันทุกด้าน นะครับในที่นี้ครูใช้20อ้าวไฮไลท์มา45นะครับ ภาพ top view เห็นเป็นแท่งสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับความกว้างไม่ต้องไปวัดเลยนะครับถ่ายขนาดมาได้นะวางบนไม้ทีฟึบ ครูถ่ายขนาดมาแล้วนะฮะ บางไว้ก่อน ชึบบางไว้ก่อน ได้ละชิ้นงาน ยาวเท่าไหร่ครับ ไฮไลท์นะฮะ ฉายมาเลยชนเส้น45นะครับชนแล้วนะครับ ก็ ตัดมุมฉากมาเลยนะครับ นะเห็นไหมครับ ขอบเป็นไง ถ่ายลงมาเลยครับ ชนเส้น45ชนเป๊ะเลยชนดังตึกเลย ฉายเลยครับ ได้มาแล้วกรอบชิ้นงานถูกต้องเลย ด้านข้าง ฉายมาครับ อ้าวเป็นกรอบสี่เหลี่ยมได้มาแล้วนะครับ กรอบสี่เหลี่ยม top view ได้มาแล้ว เหลือเส้นกรอบตรงนี้แหละทำยังไงดีฉายสิครับจาก S view จาก Side view นี่ชนเส้น45ชนเส้น45ชนเลยนะครับชนเลยนะครับ จากนั้นทำอะไรครับ ฉายครับ ชืบ เริ่มเส้นหนักได้เลย เส้น45จืบ บางก่อนนะครับพอมาเป็นชิ้นงานค่อยลงน้ำหนักเป็น 0.5 นี่ เสร็จหรือยังครับ เกือบแล้วนะเพราะฉะนั้น top view 1ด้าน2ด้าน3ด้านครบแล้ว1ด้าน2ด้าน3ด้านครบแล้ว ยังเหลือเส้นปะ นะครับยังเหลือเส้นปะซึ่งมีความสำคัญเหมือนไม่น้อยเลยนะฮะ เส้นปะนั้นแสดงบอกไปแล้วว่า ถ้ามันมีชิ้นงานหรือมีการกระทำอะไรเกิดขึ้นในชิ้นงานโดยที่เราไม่เห็นเนี่ย หรือฉายออกมาแล้วมันไม่เห็นต้องแสดงด้วยเส้นปะ เมื่อเห็นเส้นปะบนงานภาพฉายต้องสันนิษฐานว่า สมมุติฐานว่ามีชิ้นงาน มีเหตุการณ์เกิดขึ้นแน่นอน ปั๊บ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 มาแล้วครับ เป็น top view นะ เสร็จแล้วครับ หัวใจสำคัญหนึ่งนะครับระยะห่าง ตัวนี้ระยะห่างตัวนี้ถูกสร้างจากจุดนี้จุดเดียวเลย นะครับ ทำเครื่องหมายบวกไว้ ออฟเซ็ตออกไปเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่เสร็จแล้วสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือเส้น45ตัวนี้ฉายงาน นะครับ เดี๋ยวอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะจากภาพนี้แหละ สมมุติว่า ครูตัดชิ้นงานออกแบบนี้ ให้อย่างนี้เลย ผมตัดงานออกนะครับ ขออนุญาตลบนิดนึง อันนี้ถ้าตั้งใจดูนิดนึง จะมองลักษณะงานออกแล้ว แสดงว่าภาพ top view เปลี่ยนไปแล้วนะครับ top view เปลี่ยนไปแล้วถูกขุดไปแล้ว อันนี้แก้ไขตรงนี้เลยนะขอเวลาแป๊บหนึ่ง no scale อ้าว ด้านบน แถมให้หน่อยด้านบนโดนเจาะนะครับ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง ไป front view ก่อนเลยภาพด้านหน้า นะครับภาพด้านหน้า วัดดูได้เลย ตัวนี้กว้าง20ด้านข้างเหลือเนื้อประมาณ8มิล นะครับ ด้านข้างเหลือเนื้อประมาณ8มิล ร่องกว้าง20 10 20นะความลึกเท่าไหร่ครับ ถ้าจะแกะภาพต้องแกะจากภาพแรกเลยความลึก5มิล อ้าวเสร็จ นะครับ ส่วนที่ไม่ใช้คือหัว อ้าวเสร็จแล้วถูกไหมครับ มองเข้าไปเห็นหนึ่งหน้า ยูคว่ำ ตั้งชื่ออย่างนี้แล้วกันยูคว่ำยูหงายยูคว่ำยูหงาย นะฮะ ส่วน side view เห็นอะไรไหมครับ มองเข้าไปเห็นไหมครับ ต้องเห็นเส้นประครับ ฉายไปเลยโอ้ง่ายมาก แตะที่ขอบล่างสุด ฉายไปเลย มาถึงชิ้นงานเป็นเส้นประครับปึ๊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 บ จบแล้ว side view มา top view ครับ มา top view ครับเห็นอะไรไหมครับ มองลงมาอย่างเงี้ยเห็นอะไรบ้างที่มันเปลี่ยนแปลง นะโดนคว้านไปตรงนี้นะ ไม่ยากเลย ฉายครับ ครูถามว่าฉายตรงเนี้ยงานจะเป็นเส้นปะหรือเส้นเต็ม เส้นปะหรือเส้นเต็ม ฉายลงมาครับเป็นเส้น เต็มหนักเป็นชิ้นงาน นะครับมันโดนคว้านรูแน่นอน เหลืออีกข้างหนึ่ง แหมเผอิญทับกันพอดี อ้าวเสร็จแล้วนะครับ Front view Side view Top view นะที่เหลือก็บอกขนาดนะครับ บอกขนาดก็กำหนดได้ตามเส้นพวกนี้ได้เลย นะครับ เพราะฉะนั้นประโยชน์ของมันก็โอเคนะค่อยๆค่อยๆดูศึกษาดูอาจจะสับสนหน่อยนะ โอเคนะครับ ครับ งานภาพฉายมุมที่1นะก็ เขียนตัวอย่างให้ดูนะครับเสร็จไปแล้วคราวนี้คงไม่เกินคำว่า หัดทำนะครับลองหัดทำครูก็จะปล่อยงานปล่อยแบบฝึกหัด ลงไปในไลน์กลุ่มให้ในทางช่องทาง YouTube ให้นะครับหัดเขียนบ่อยๆหัดมองภาพบ่อยๆนะครับจนเกิดเป็น ทำบ่อยๆอ่ะมันเกิดความชำนาญ นะครับมันเกิดความชำนาญ พอมีความชำนาญปั๊บ สุดท้ายที่ตามมาครับมันอยู่ในมือแล้วทักษะนะครับทักษะมันเกิดอยู่ในมือแล้ว มีแค่นั้นเองแต่ถ้าไม่ทำไม่ทำเลย มันก็ไม่ได้ นะครับมันก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นฝากเรื่องการดูทบทวนนะครับหรือติดขัดอะไรว่ามันไม่ได้จริง โทรติดต่อได้นะครับคุยเป็นการส่วนตัวได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะโอเคครับ